ท่องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอาภินิหารของหลวงปูส่สวงเทวดาเล่นดิน EP 690ตอนเหรียญยอดนิยมหลวงปูส่สวง ที่เหล่าเซียนพระตามหาหลวงปู่สูงท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวอีสานตอนล่างเป็นอย่างสูงตั้งแต่เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังมีชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าท่านจะได้ล่าสังขารไปกว่าสองทศวรรษแล้วแต่ความเลื่อมใสศรัทธาก็ยังมิเสื่อมคลายและดูเหมือนว่าจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยากไม่หยุดยัง้งอาจจะด้วยความที่หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่รักความสงบเงียบความสันโดษไม่เคยโอ,อ,อ้อวดใดๆและนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยจะมีใครรู้ถึงความเป็นมาของหลวงปู่สวงแต่ชาวบ้านแถวจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงจะรู้จักท่านในรูปของนักบวชเชื้อสายขมิมนที่ทุดงมาจากเทือกเขาพนมดงรัก ข้ามไปมาระหว่างสองประเทศชาวบ้านจึงเรียกขานหลวงปู่ตามภาษาเขมรว่าลูกอบอกหรือลูกตาบอกหมายถึงพระดาบทผู้รักษาศีลและมีเมตตาธรรมสูงหลวงปู่เสเด็จหมายถึงบ่งบอกตามลักษณะที่หลวงปู่สูงผอมหลงวงปู่สวงหรือที่แปลว่าหลวงปู่ใหญ่แต่มาในระยะหลังเราเรียกหลวงปู่ว่าเทวดาเล่นดิน ตามชื่อเหรียญที่โด่งดังของลุงสามารถที่สร้างอภินิหารมานับครั้งไม่ถ้วนและเป็นที่ต้องการของบรรดาผู้ศรัทธาและเสียนทั้งหลายซึ่งหลวงปูส่สวงมักจะพูดและก็สอนชาวบ้านอยู่เสมอด้วยประโยคที่ว่าอ้อยเตียนสรูนอ้อยเพิ่มพูนบ่ายตึกเจียรแปลว่าให้มีความสุขสบายข้าวดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียง ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่สูงมีชีวิตอยู่นั้นหลวงปู่จะจำวัดอยู่ตามป่าเขาลำนาวไพรและกระท่อมหลังเล็กๆตามหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านอยู่อย่างง่ายๆมีแค่เพียงแผ่นไม้กระดานปูนอนหลวงปู่ก็อยู่ได้แล้วไม่เคยเรียกร้องหาสิ่งอำนวยความสะดวกเลยแม้แต่ครั้งเดียวส่วนใหญ่แล้วหลวงปู่มักจะชอบป่าเขาลำนาวไพรซะมากกว่าทุกแห่งหนที่หลวงปู่ชำวัด ท่านจะปักเสาไม้ไผ่ตั้งลำไว้ให้เห็นอย่างเด่นชัดและเอาเชือกปูโยงระหว่างกระท่อมกับเสารหรืออาจจะเป็นต้นไม้ในบางครั้งแล้วจะแขวนว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรบ้างกระดาษบ้างผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่เคยขาดเลยก็คือหลวงปู่จะสุมกองไฟไว้ตลอดเวลาไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืน และจะถือปฏิบัติเชกเช่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินจนกระทั่งวันที่8กันยายน2543เป็นวันที่ชาวไทยโดยเฉพาะชาวศรีสะเกดที่หัวใจแทบแตกสลายเมื่อหลวงปู่มีอาการอาพาษติจิยานุสิ์ได้นำส่งโรงพยาบาลสุรินทและหลวงปู่ดิลาสังขารก่อนถึงจุดหมาย หลวงปู่สูงเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีพลังบาร,รมีในขั้นสูงรูปหนึ่งแม้ว่าหลวงปู่มีได้สำแดงตนอวดอ้างในอิทธิปาฏิหาริย์แต่ก็มีทุกคนที่มีความศรัทธาและได้ติดตามอย่างใกล้ชิดและได้สัมผัสในความศักดิ์สิทธิ์แล้วนำมาเล่าขานจ้าปากต่อปากจนเป็นที่เลื่องลือเลื่อมใสกันมากในอดีตที่ผ่านเมื่อครั้งที่หลวงปู่สูงยังมีชีวิตนั้น ได้มีลูกศิษย์ออกวัตถุมงคลหลายรุ่นแล้วนำไปให้หลวงปู่ปลูกเสกให้ต่อมาเมื่อหลวงปูล่ละสังขารแล้วเหล่าศิษยานุศิษย์ก็มีการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เรามารับฟังการพูดคุยกันถึงเหรียญต่างๆของหลวงปู่สวงที่เป็นที่นิยมกันและก็มากด้วยพุทธคุณของหลวงปู่สวงกับคุณสสิทธิโชคกันเลยครับพระรุ่นมหาสิทธิโชคนี้ ออกประมาณปีไหนอ่ะออปี40นะครับแล้วมีทั้งหมดกี่เนื้อเอ,อก็จะมีเนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อนวะพายเงินแล้วก็อัปป้าเนื้อทองแดงทองแดงตอกโคตเนื้อเงินก็จะมีประมาณประมาณสิบเหรียญโดยประมาณโอ้โหนอจังเนื้อพายเป็นยังไงเนื้อพายมันจะออกชมพูอ่ะ ใช่ครับมันจะออกเป็นเป็นเหมือนเนื้อเงินแต่ว่ามันจะออกจมพูอ่ะครับมันจะแก่แก่แก่เงินนะครับแล้วอย่างอย่างรุ่นนี้รุ่นนี้มีเอ,อ่อพินิหารอะไรบ้างเออถามว่า,าพินิหารมันอยู่ที่เขาเรียกว่าทุกรุ่นอ่ะมันมีอภินิหารอยู่แล้วอยู่ <laughs> อยู่ที่ความเชื่อแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องในเรื่องถ้าเป็นผมนะในเรื่องเสียงโชค เสี่ยงโชคเนี่ยผมว่ารุ่นเนี้ยโอเคเพราะว่าผมว่าเคยเคยก็เรียกว่าประสบกับตัวมาพวกนี้เดี๋ยวขอโชคลาบเนี่ยมันได้ถ้าเทียบกันกับเทวดาเล่นดินน่ะของลุงสามารถอ่ะเทวดาเล่นดินมันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่งบของของแต่ละแต่ละคนนะครับใช่ไม่จะบอกว่ารุ่นนั้นดีรุ่นนี้ดีมันก็ไม่ใช่ครับแต่ว่าหนึ่งก็คือว่าที่เราเก็บเก็บใช่ไหมเก็บก็คือ เรามีงบเท่าไหร่เราก็เก็บเท่านั้นแต่ถามว่าการศรัทธาเนี่ยมันต้องมากกอยู่แล้วใช่ครับแต่ครับถ้าศรัทธาศรัทธามาขอท่านก,ก็ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าตามความเชื่อของผมนะครับจะเป็นพระใหม่หรือพราเก่าผมว่าหลวงปู่ทันรับรู้ใช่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 อย่างอย่างเนี้ยอย่างมหาสิทธิโชคนี่พี่ผมได้ได้ได,ได,ได้แต่รู้จักชื่อแต่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้จับเหรียญเลยนะ ก็ตามที่ผมผมเคยใช้มาหรือว่าเคยเคยแกนมาเนี่ยผมก็ว่าในเรื่องในเรื่องค้าขายในเรื่องขายก็ดีครับอไม่ว่าจะเป็นเนื้อพวกเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อปะกาเนวาอย่างเงี้ยอแต่ว่าเนื้อเนื้อเงินเนี่ยไม่เคยจับใช่เนื้อเงินเนี่ยไม่เคยจับเคยเห็นแต่ไม่เคยจับใช่เพราะว่าค่อนข้างจะแพงราคาเออราคาในตลาดตอนตอนนี้นปัจจุบันเนี่ยอื ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ <ừ m. S 2> ถ้าเป็นเนื้อนาก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ2 0ง0มอัพคับแต่ก่อนแต่ก่อนจะค่อนข้างจะแรงก่อนเนี่ยนาจะอยู่ที่ประมาณ40,000โดยประมาณเนี่ยหรือว่าตอนนี้ราคามันมันดัมลงมาเยอะเลยเพราะว่าเศรษฐกิจหรือไงเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจ<อ>ใช่ครับอ่าสมมุติว่าถ้าเป็นเศรษฐกิจอ่าเทวดาเล่นดินล่ะเออเทวดาเล่นดินตอนนี้ก็จะดรอปลงมาอยู่นะครับ ณเวลานี้ถ้าเหรียญสวยถ้าสวยก็จะอยู่ที่แอบถ้าสวยแชมป์เลยเนี่ยก็จะมีอัปกาก้าเนี่ยก็จะมีประมาณสี่หมื่นขึ้นแต่ถ้าถ้าพอใช้ยอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นโดยประมาณครับอับปปาก้านะครับอ๋อแสดงว่าตลาดเศรษฐกิจด้วยมันลงมาด้วยใช่ไหมเศรษฐกิจค่อนข้างจะมีผลครับใช่ในช่วงในช่วงในช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยที่ผมที่ผม ที่ผมเคยปล่อยนะครับอืจะอยู่ถ้าถ้าบักก่าก็ปานกลางเนี้ยไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ถึงว่ากับแชมป์ก็ปานกลางผมก็ปล่อยอยู่ประมาณสี่หมื่นเช่ก็สี่หมื่นครับยังพี่อูดด๋่ได้เห็นเห็นเอออย่างน้องเก็บเอาไว้เยอะมากเลยมหาสิทธิโชคใช่ไหมออแต่กนะ่อนเรเก็บเยอะอตอนนี้กระจายหมดแล้วครับเลอไม่มีอ่ะ กระจายกระจายหมดแล้วครับรแต่ก่อนเนี่ยใช่ครับแต่ก่อนแต่ก่อนที่ผมผมได้มาเป็นแทบจะที่เจอรังครับเจอรัอองแรกๆเลยก็จะไปเจออ่าอ่อ,อ,อลำไบมากเลอใช่ครับเยอะเลยเจอเยอะเลยลำไบมากเลยเจอเจอเยอะครับ ถวแถววัดวัดหลวงพ่อทีครับอแล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อทีก็จะเป็นหลุงพ่ทก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเหมือนกันครับเหรอใช่ครับแต่ท่านมรณะไปไปไปนานแล้วก็จะเจอกับป้าน้อยป้าน้อยป้าน้อยศิษย์หลวงปู่หลวงปู่ทีนี่แหละป้าน้อยตัวนี้ก็คือป้าน้อยลําไบมาศครับเหรอใช่ครับจะไปเจอแถวนั้นน่ะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเนื้อเงินเนื้ออะไรก็หลุดมาจากแถวนั้นแหะครับเยอะเหรอใช่ครับ แสดงว่า<อ>คนทนแถบนี่ไปทําบุญที่ไหนมาถึงได้มาหรือยังไงแบบไหนอ,อผ้าชุดเนี้ยผ้าชุดหนึ่งก็คืออ,อมันจะมีมาหลายที่ที่ผมได้ข้อมูลมาจากคุณแผนอืที่มาตามกับอ,อได้มาจากจากคุณแผนนก่คือตามจากฟองพระป่าจากทองพระปะ่าท,ะปะที่เขามาทําบุญน่าจะเป็นประธานหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแถวแถววัดูกขันนี่แหละครับ อ๋อเราตามจากสองพรป่าหมายความว่าถ้าใครทำ<ช>บุญเท่านี้แล้วก็จะแจกพระนี้ใช่ไหมใช่ะะอยาจะมีจะมีได้ได้เหรียญเหรียญทองแดงครับ<อ>เหรียญทองแดงมหาเศรษฐีโชวแล้วก็เหรียญกุขันหน้าแก่ครับอ๋อแล้วก็ต้องแสดงว่าเยอะต้องทําเยอะเหรียญเหรียญมีเยอะเลยเอ่อตัวนี้ผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ได้ตามสองพระป่ามาจากแถวสระบุรีครับตัวนี้เชื่อมกับลบุรี หรือว่าแกไปปัม๊มปั๊มใหม่หรือว่าหรือว่าไงไม่ครับเขาให้น่าจะแจกทางลูกศิษย์แล้วก็เอามาเหมือนเอามาให้ร่วมทําบ,บุญนะครับร่วมทําบ,บุญที่วัดเพราะว่าพระทุกวันนี้ของหลวงปู่เนี่ยหาค่อนข้างจะยากใช่ใช่มีคนเก็บบทไม่มีปล่อยเลยนะใช่ครับส่วนมากจะออกต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับเลือใช่อ,ออกแถวแถวแถวเอ่อ ไต้หวันก็เยอะอส่วนมากเหรียญเทว,วดาไปไต้หวันเยอะอใช่ครับแล้วอย่างเทว,วดาก็โ,โหก็ปลอมเยอะมากเลยอ่ะเดีย๋ยวนี้ปลอมแบบคลิบๆด้วยอ่ะปลอมค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าถามว่าเขาเรียกว่าถ้าคนดูตำหนีเป็นก็มันก็ยากเหมือนกันนะครับแต่บางคนดูไม่เป็นอย่างเงี้ย มันก็โกหกง่ายใช่ครับอแต่ทําตําหนีถ้าคนดูเป็นมันมันมันค่อนข้างจะจะเรียนแบบยากนะครับใช่แต่แต่ถามว่าท่านหลวงปู่ท่านเมตตาทุกคนแหละอยู่ที่ศรัทธาก็เหมือนที่ผมผมพูดนั่นแหละครับอยู่ที่อยู่ที่เราศรัทธาขอถามว่าขอขอได้ไหมขอได้ครับก็เหมือนผมทุกวันนี้ผมมีบ้านมีบ้านหลวงขอเนี่ย ผมขอได้เลยนะทั้งที่ทั้งที่ทําบ้านเนี่ยนะครับทําบ้านเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยแล้วก็ทํางานล้วก็ออกจากงานก็มาเล่นพระอย่างเดียวมันก็มีก็ทําบ้านหมดไปเท่ไร่แปดแสนกว่าใช่ทําไม่ถึงสามเดือนทพาพระเนี่ยอย่างเดียวนนะาายเนี่ยนะใช่ครับก็ก็ค้าขายนี่แหละครับค้าขายอะไรเกีียวลวงปูงเ่เรียนเรียนลวงปู่นี่แหละครับเอ ใช่เพราะช่วงนั้นนะผมช่วงช่วงโควิดรอบแรกอ่ะขายดีมากผมได้ขายเหรียญเทวดาเหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรียญมาหาวิทยโชคอะไรเงี้ยขายเดือนหนึ่งผมได้สองสามแสนนะครับกำไรเพราะว่าผมขอบ้านทไไ่านไรเงี้ยก็ผมรผมให้ใช่ว่าผมออผมคุยกับช่างให้ให้มาทำเนี่ยทั้งที่แบบมีตังค์อยู่ไม่กี่บาทเอ,อื่ ไหนๆผมมีตังค์เก็บอยู่ประมาณสองแสนใช่ไหมล่ะแต่ว่าบ้านเนี่ยเขาประมาณประมาณสี่แสนก็ว่าแต่เ็ษเศษมันบานปลายเออ <laughs> ใชเออ่แล้วอย่างเออเหรียญอย่างเหรียญเออ 500, ห้าร้อยเป็นเอะเหรียญห้าร้อยเนสใช่ไหมครับวัดบรรสนใช่ไหมครับผมวัดสนครับวัดวัดสนเออชื่อวัดสนหรือวัดบ้รนสน เอ่ถ้าทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าวัดฝนนะครับวัดฝนศรัทธารามใช่ครับอก็เหมือนวัดแสงเหมือนกันครับวัดแสงเนี่ยก็ก็ทําที่วัดฝนเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามาแจกที่วัดแสงคือเหรียญฮาราเบรซาเนี่ยเหรอใช่ครับมันจะมีบล็อกวัดฝนกับวัดแสงไงครับอ๋อคนละบล็อกกันเหรอคนละบล็อกกันครับเออบล็อกของอาจารย์สสวเน่ะวัดฝนครับ มก็ใช่ครับใช่ครับจะมีเนื้ออาัาเนื้อลาบาทเนื้อทองแดงอืใช่ครับแล้ววัดเออวัดแสงนะ่ะวัดแสงวัดแสงเนี่ยวัดแสงเนี่ยก็ลุงสงวนทําเหมือนกันหรอใช่ครับแต่ว่า,ามาจัดสร้างเอาเอามาเอามาแจกแจกในงานผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่างานงานอะไรน่าจะเป็นเกี่ยวกงานฝังลูกนิมิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่มาแจกที่วัดแสงวัดแสงทิพย์ใช่ครับแล้วสอสองบล็อกนี่มันแตกต่างกันยังไงรูปเหรียญอ่ะรูปเหรียญอะถ้าถ้าวัดสนถ้าวัดสนป้าบาทมันจะไม่มีหยักใช่ไหมครับไม่มีหยักไม่มีหยักใช่ไม่มีหยักแต่ถ้าหยักตรงไหนหยักตรงขอบเหรียญครับหยักตรงขอบเหรียญใช่บล็อกอันเนี้ยบล็อกของอาจารย์สงวนเนี้ย ตอนนี้มันอยู่ที่อาจารย์แก้วเพราะอาจารย์แก้วเนี่ยจก,กเป็นหลานเป็นหลานของเออลุงสงวนอืมครับผมแล้วแกก็เก็บของทุกอย่างของอาจารย์สงวนหมดเลยแล้วก็ถามถามถามอาจารย์แก้วว่าทําไมลูกหลานเราไม่มีใครเอาเลยเออแกก็เลยได้มาทั้งหมดแล้วแกก็เอาเหรียญเห,ยหรียญฮาราเบาเนี่ยมามาพิมพ์ใหม่มามา,มานั่นใหม่ อืทำกี่กี่พันไม่กี่ไม่รู้กี่พันเหรียญอนะ่ะเออเพราะเพราะว่ามันเป็นเป็นบ็อกบ็อกบ็อกที่หลวงปู่หยิบหลวงปู่จับแล้วหลวงปู่ที่ฐ<อ>า,านจิตด้วยครับเป็นบ็อกของอาจารย์สงวนแล้วก็พิมพ์มาเป็นเนื้อฝาบาทแล้วก็เอออะไรนะอะไรว่าเรื่องอะไรทองแดงลมดมสองเหรียตสองเนื้ออืมครับผมโอ แล้วแล้วตอนนั้นราคาเท่าไหรเออราคาตอนนี้เป็นยังไงห้500าร้อยเปนสรเออห้าร้อยเปนสรถ้าถ้าณเวลานี้ถ้าเป็นาฝาบาทหรือว่าฝาบาทกอะไรทองเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ, <ๆ S 2> มาณถ้าสวยๆจมูกไม่โดนนะครับถ้าสวยๆจม,มูกไม่โดนก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับหมื่นเนื้อใช่ครับประมาณน,น,นี้ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สมมตินะสมตะสมตินะว่าถ้าเป็นอย่างนี้บล็บอกเดียวกันทุกอย่างเลย นะครับแต่ว่าเนื้อมันก็ต้องใหม่ใช่ไหมมันไม่เเก่าเหมือนของใช่ไหมหรือไงตัวไหนครับตัวใหม่ตัวใหม่เนี่ยที่ที่อาจารย์แก้วทำเนี่ยมันมันมันก็จะมีถ้าเป็นบล็อกเก่าเนี่ยยังไงมันก็มีต้องก็เรียกว่ามันต้องมีกาดกาดอะไรเงี้ยนะกากขึ้นอยู่แล้วครับใช่ครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยมันไว้นานๆเนี่ยสนิมมันขึ้นอยู่แล้วสนิมขึ้นอ๋อแล้วมันเป็นกากยังไงอะ เป็นกากตามตามตามอ่าเขาเรียกว่าตามแม่พิมพ์นี่นะครับมันจะเป็นเหมือนสนิมเป็นผดๆลนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลผใช่ใจ่ผพผลเอ๊แต่ที่นี่พี่อุยหยิบดูอยู่นี่ไม่ไม่มีะลองต้องลองสองดูดีมันต้องมีใช่ครับอแต่ครับมันจะมีผลมีอะไรอยู่แล้วก็เหมือนอ่าเหรียญก็เหมือนไอ้บล็อกเก่าเหรียญยันหลังว่าวเห็นไหมครับยันว่าวอ่ะยันหลังว่าวปีสามเก้าครับ เหรียญเหรียญรูปไข่นะครับเออแต่ว่าแต่ว่าเหรียญเหรียญเหรียญห้าร้อยพันษาเนี่ยเออของรุ่นรุ่นรุ่นของอาจารย์สงวนเนี่ยเออจะไม่มีไม่มีโค้ดใช่ไหมอ่าไม่มีโค้ดครับอ๋อแต่ว่ารุ่นนี้อาจารย์แก้วแกตอกโค้ดของลุงสงวนคือสอเสือของลุงสงวนเป็นโค้ดลุงสงวนเองนะเออแล้วแกตอกเนี่ยสอเสือตรงตรงตรงไหลไหลข้างซ้ายเนี่ยอืมครับ ที่ว่ามีชื่อที่ว่าอยู่ในอันดับแถวต้นๆน่ะมีอะไรบ้างอ่ะเออเทวดาเล่นดินมีห้าร้อยพันสาเซติทธิโชครูปหล่อมหาสิทธิโชคเหรียญมหาสิทธิโชคออรูปหล่อมหาสิทธิโชคก็มีอีกมีครับีออครเดี๋ยวแล้วตอนนี้แพงไหมถ้าเป็นรูปหล่อสิทธิโชครูปหล่อถ้าเป็นอัปปะก้าก็จะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นครับแต่ถ้าเป็นเนื้อ เนื้อเขาเรียกทองผสมทองผสมมันจะมีใช่ครับมันจะมีอะบากา้าทองผสมแตเเเ่เนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ยเห็นณเวลานี้เห็นแค่สองสององค์ที่เคยผ่านตานะครับโอใช่ครับที่เคยผ่านตาเห็นแค่สององค์เท่านั้นน่าจะไปน่าจะไปอยู่กับเจ้าสัวตรงหนึ่งผมไม่แน่ใจใช่ครับที่ขุนแผนที่ขุนแผนได้หลุดมาอีกเหรียญหนึ่ง หาค่อนข้างใะญ่ายากแต่แต่เนื้อแ,แต่รูปหล่อเนี่ยอย่าไปแตกที่ลบบุรีรูปหล่อขนาดขนาดไหนขนาดไหนรูปหล่อประมาณเนนะความสูงก็ประมาณเท่าเหรียญบาทนะครับเอ้เท่าเหรียญห้าใช่ครับหล่อร้อยองค์นะครับหล่อเล็กใช่ครับยันราคาประมาณเท่าไหร่เออเนื้อเงินก็หลักแสนนะครับหลักแสนเลยเหรอ ใช่ครับหรือว่ามันมีน้อยใช่ไหมมีน้อยใช่เพราะว่าตอนนี้เห็นเห็นเห็นเคยผ่านตาคือมีแค่สององค์เห็นสององค์ใช่ครับแต่ว่าได้ยินว่าจัดสร้างประมาณประมาณเก้าเก้าองค์เนื้อเงินนะครับแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแต่แต่ที่เห็นเห็นก็คือสององค์ตอนนี้เออแล้วหลวงปู่สวงวัดป่าโคกชาติอ่ะรุ่นมีกินไม่หมด เออมันคนกะที่กับวัดโคกแก้ววะอ่าคนละที่กันครับอืมนะดังไหมรุ่นนี้ดังไหมก็ถามว่าดังไหมมันก็มีลูกศิษย์หากันอยู่นะครับเพราะว่าน่าจะแจกน่าจะเป็นรุ่นที่แจกแจกช่วงนั้นน่ะน่าจะอยู่ที่เล่นหากันประมาณหลักพันครับจะมีช้อนนะครับด้านหลังอ๋อด้านหลังมีช้อนนจะมีช้อนและนี่ก็คือหลับระดับระดับหลักพันอ่าใช่ครับ เหรียญทองแดงก็ประมาณพันประมาณพันด้วยสวยครับเลยใช่ครับแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นเสาห้าในตลาดจนนี้มันมันเขาเรียกว่าหลักการสร้างไม่มีก็ส่วนมากก็ไม่เล่นกันนะครับในกลุ่มเอ<ห>อ <เห S 2> ใช่ครับส่วนมากถ้าถ้าถ้าเล่นกันเล่นหากันในกลุ่มก็คือเ,<ห>เขาเรียกว่าอาที่ปล่อยให้เล่นกันห,หรือว่าปล่อยให้ซื้อขายกันในกลุ่มก็คือต้องมี ที่มาชัดเจนครับผมที่มาชัดเจนแล้วก็การจัดสร้างที่ไหนวัดไหนเมื่อไหรอย,อย่างเงี้ยครับเพราะว่าส่วนมากส่วนมากถ้าถ้าเราไม่ควบคุมพวกนี้เนี่ยบางทีมันของเก๊อของอะไรมันมันมาค่อนข้างเยอะเยอะะครับใช่ครับเราต้องควบคุมว,ว่าที่มาที่ไปอย่างเงี้ยถึงถึงจะเป็นท่าใหม่แต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้เช่าซื้อขายกันนะครับ บ้านเจโน้อยแจกก้อนข้างเยอะเจ๊น้อยนี่ที่ปะตงชัยว่ะหรือนปช่ารับใช่ครับใช่ครับน้อยปกตงชัยครับใช่แจกเหรียญเทวดาแจกอะไรก้อนข้างใหเยอะเลยคนน่ะแจกกมให้เลยแล้วก็ไปตลาดตลาดใต้จีนตลาดปะจีนใช่ครับแกไปไปแจกแถวตามตลาดตามร้านค้าเหมือนเหมือนไปหาบอกบุญนะครับอแล้วใช่เหรียญอะไรไปแจกเหรียญอะไร ผสมกันหมดครับทั้งเหรียญหน้าแก่หน้าหนุ่มใช่ครับขูกขันหน้าหนุ่มหน้าแก่เลฟเทวดาพวกนี้เราสงสาย่างเงี้ยแกลกำให้กำให้กำให้หมดเขาเรียกว่าขนาดบ้านไม่ใกล้ยังหาค่อนข้างใหญ่เดียวภาพใหม่ครับใช่ทันทันหลวงปู่หายยากครับเหรียญหรือวัตถุมงคลใดๆจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยหากผู้ที่บูชาไปไม่ได้มีจิตศรัทธา และเชื่อมั่นอย่างจริงใจแม้เหรียญนั้นจะเป็นของแท้รับจากมือพระเกจิอาจารย์เองก็ตามในทางกลับกันหากผู้ที่บูชามีจิตที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในเหรียญนั้นต่อให้เป็นเหรียญเลียนแบบแต่เหรียญนั้นก็จะมีพุทธคุณเทียมเท่าเหรียญที่แท้จริงอิลิเมียอองสูงสัมปโนอิติปิโสนโมพุทเทีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิกิเปก่อนจากการอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ